คุณจะไม่เชื่อว่านี่คือการปฏิวัติรูปแบบใหม่ของการเข้าครัว เพราะการหั่นอาหารอาจเป็นสิ่งที่น่าเบื่อ ลืมไปได้เลย เมื่อคุณใช้มีด Harry Blackstone Line ด้วยความลื่นและคม คือคุณสมบัติพิเศษของใบบัวและเซรามิก และตอนนี้ก็มีมีดที่มาพร้อมคุณสมบัตินี้ มีด Harry Blackstone Line จะปฏิวัติโฉมหน้าวงการมีดทุกชนิด ด้วยเทคโนโลยีล่าสุด ด้านในคือใบมีดเหล็กแท้อันแหลมคม และขณะที่พื้นผิวด้านนอกทำจากสุดยอดเซรามิกที่ทั้งคมและลื่นไหล ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ ผักสด ขนมปัง แม้แต่ชีสยังไม่ติดใบมีดเลย ในขณะที่ด้ามจับทำจากซิลิโคนชั้นดี ชุดมีด Harry Blackstone Line ประกอบไปด้วย มีดเชฟ มีดหั่นผัก
ที่ปอกผลไม้
และมีดหั่นขนมปัง ด้วยความลื่นและคม คือคุณสมบัติพิเศษเฉพาะตัวของใบบัวและเซรามิก และมีดที่มาพร้อมคุณสมบัติพิเศษนี้ก็สามารถตัดทุกอย่างได้อย่างน่าอัศจรรย์ คุณจะทึ่งและสนุกกับการทำอาหาร มีด Harry Blackstone Line จะปฏิวัติวงการมีดด้วยเทคโนโลยีล่าสุดที่ประสานสุดยอดวัสดุเข้าด้วยกัน ด้านในคือใบมีดเหล็กแท้ที่ทนทานและแหลมคม และคุณจะยิ่งทึ่งขึ้นไปอีกกับพื้นผิวด้านนอกที่ทำจากสุดยอดเซรามิกที่ทั้งคมและลื่นไหล ความลับของมีด Harry Blackstone Line ด้ามจับทำด้วยซิลิโคนชั้นดี กระชับมือ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ ผลไม้ ผักสด สมุนไพร และขนมปัง แม้แต่ชีสยังไม่ติดใบมีดเลยทำให้คุณหั่นได้อย่างเชฟมืออาชีพ ชุดมีด Harry Blackstone Line สี่ชิ้น พร้อมบรรจุในกล่องสวยหรูที่ทุกคนต้องอยากเป็นเจ้าของ และเป็นตัวช่วยให้งานครัวของคุณง่ายยิ่งขึ้น ชุดมีด Harry Blackstone Line สี่ชิ้น พร้อมกล่องสุดหรูที่คุณต้องไม่อยากพลาดอย่างแน่นอน โทรหาเราตอนนี้และสั่งชุดมีด Harry Blackstone Line เดี๋ยวนี้ คุณจะได้รับชุดมีด Harry Blackstone Line ประกอบไปด้วยมีดเชฟ มีดหั่นผัก
ที่ปอกผลไม้
และมีดหั่นขนมปัง ในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อนเพียงโทรมาใน สิบ นาทีนี้ คุณยังจะได้ชุดมีด Harry Blackstone Line แถมฟรีอีกหนึ่งชุดทันที ทั้งหมดนี้จากราคา สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท คุณเป็นเจ้าของทั้งหมดนี้ได้ในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรด่วน ศูนย์ สอง สาม หก สาม แปด แปด หก หก ย้ำ ศูนย์ สอง สาม หก สาม แปด แปด หก หก คุณจะไม่เชื่อว่านี่คือการปฏิวัติรูปแบบใหม่ของการเข้าครัว เพราะการหั่นอาหารอาจเป็นสิ่งที่น่าเบื่อ ลืมไปได้เลย เมื่อคุณใช้มีด Harry Blackstone Line ด้วยความลื่นและคม คือคุณสมบัติพิเศษของใบบัวและเซรามิก และตอนนี้ก็มีมีดที่มาพร้อมคุณสมบัตินี้ มีด Harry Blackstone Line จะปฏิวัติโฉมหน้าวงการมีดทุกชนิด ด้วยเทคโนโลยีล่าสุด ด้านในคือใบมีดเหล็กแท้อันแหลมคม และขณะที่พื้นผิวด้านนอกทำจากสุดยอดเซรามิกที่ทั้งคมและลื่นไหล ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ ผักสด ขนมปัง แม้แต่ชีสยังไม่ติดใบมีดเลย ในขณะที่ด้ามจับทำจากซิลิโคนชั้นดี ชุดมีด Harry Blackstone Line ประกอบไปด้วย มีดเชฟ มีดหั่นผัก
ที่ปอกผลไม้
และมีดหั่นขนมปัง ด้วยความลื่นและคม คือคุณสมบัติพิเศษเฉพาะตัวของใบบัวและเซรามิก และมีดที่มาพร้อมคุณสมบัติพิเศษนี้ก็สามารถตัดทุกอย่างได้อย่างน่าอัศจรรย์ คุณจะทึ่งและสนุกกับการทำอาหาร มีด Harry Blackstone Line จะปฏิวัติวงการมีดด้วยเทคโนโลยีล่าสุด ที่ประสานสุดยอดวัสดุเข้าด้วยกัน ด้านในคือใบมีดเหล็กแท้ที่ทนทานและแหลมคม และคุณจะยิ่งทึ่งขึ้นไปอีกกับพื้นผิวด้านนอก ที่ทำจากสุดยอดเซรามิกที่ทั้งคมและลื่นไหล ความลับของมีด Harry Blackstone Line ด้ามจับทำด้วยซิลิโคนชั้นดี กระชับมือ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ ผลไม้ ผักสด สมุนไพร และขนมปัง แม้แต่ชีสยังไม่ติดใบมีดเลยทำให้คุณหั่นได้อย่างเชฟมืออาชีพ ชุดมีด Harry Blackstone Line สี่ชิ้น พร้อมบรรจุในกล่องสวยหรูที่ทุกคนต้องอยากเป็นเจ้าของ และเป็นตัวช่วยให้งานครัวของคุณง่ายยิ่งขึ้น ชุดมีด Harry Blackstone Line สี่ชิ้น พร้อมกล่องสุดหรูที่คุณต้องไม่อยากพลาดอย่างแน่นอน โทรหาเราตอนนี้และสั่งชุดมีด Harry Blackstone Line เดี๋ยวนี้ คุณจะได้รับชุดมีด Harry Blackstone Line ประกอบไปด้วยมีดเชฟ มีดหั่นผัก
ที่ปอกผลไม้
และมีดหั่นขนมปัง ในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อนเพียงโทรมาใน สิบ นาทีนี้ คุณยังจะได้ชุดมีด Harry Blackstone Line แถมฟรีอีกหนึ่งชุดทันที ทั้งหมดนี้จากราคา สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท คุณเป็นเจ้าของทั้งหมดนี้ได้ในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรด่วน ศูนย์สอง สามหกสาม แปดแปดหกหก ย้ำ ศูนย์สอง สามหกสาม แปดแปดหกหก